พามาดูที่ญี่ปุ่นนิดนึงนะฮะตอนนี้ญี่ปุ่นเป็นอีกประเทศหนึ่งต่อจาก ตอนนั้นรายงานเรื่องของซาอุใช่ไหมซาอุดิอาระเบียที่จะทำ Metaverse นะฮะจีไม่ใช่จี Japan นะฮะหรือญี่ปุ่นเนี่ยก็ จะทำ Metaverse เช่นเดียวกันนะครับ จะทำเป็น Metaverse Economic Zone Development นะครับ โดยที่บริษัทที่จะทำครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นฮะซูมิโตโมะนะฮะมิตซุยนั่นเองนะก็เป็นบริษัทที่หนึ่งใน supply chain ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ แคโทดแอนโนดของแบตเตอรี่ในเทสลาเนี่ยก็ต้องผ่านซูมิโตโมะด้วยนะครับ แล้วก็มีมิตซูบิชิก็จะ ร่วมมือกันพัฒนา Metaverse ในญี่ปุ่นนะกัน ประมาณนั้น โอเคเหมือนทุกคนจะมุ่งไปที่ Metaverse กันหมดเลย พาไปดูที่ Ripple อีกนิดนึง Ripple launch on demand liquidity with SBI Remit to accelerate grow cross border payment for Japan นะง่ายๆก็คือว่า Ripple ฮะในช่วงที่ยังมีปัญหาคดีฟ้องร้องกับ SEC ก็ไปเขาเรียกว่าอะไร ก็ไปจอยกับทางญี่ปุ่นนะ SBI ล่าสุดเนี่ยมีการทำ transaction โอนเงินนะจากญี่ปุ่นไปฟิลิปปินส์เรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยโดยที่ถ้าเราไปดูในเนื้อข่าวนะ SBI เนี่ยหรือ SBI Remit เนี่ยเป็น the largest money transfer provider นะ in Japan นะฮะเป็นบริษัทโอนเงินระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดนะ ในญี่ปุ่นนะแล้วก็เป็น leader ทางด้าน Mobile Wallet ในฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเอา Ripple ไปจับด้วย แล้วก็มีการโอนคริปโตนะโอนเงินเนี่ยให้บริการทางด้านการโอนเงินเนี่ยจากญี่ปุ่นไปฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์กับญี่ปุ่นอะไรแบบนี้โดยใช้ XRP นะครับ ก็น่าสนใจนะ คราวนี้ Ripple ก็ไม่สนใจแล้ว เดินหน้าทำงานต่อนะครับ แล้วก็ ฟ้องก็ฟ้องไป แต่ว่าก็จะ ทำงานกันต่อไป ประมาณนั้นนะฮะ